สาระ ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ประเทศไทยกำหนดให้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา บางวันเป็นวันหยุดราชการ เพื่อให้ชาวพุทธได้ไปทำบุญ ฟังธรรมที่วัด และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม แล้วเด็กๆทราบไหมคะ ว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีวันอะไรบ้าง ถูกต้องค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ได้แก่ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันอัฐมีบูชา วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ซึ่งเป็นวันที่พระอรหันต์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ที่พระพุทธเจ้าบวชให้และเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น ได้มารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันเพ็ญเดือนสาม และพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมที่เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ คือให้ละเว้นการทำความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เป็นคำสอนซึ่งเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา วันนี้จึงเรียกว่า วันพระธรรม วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในวันเดียวกัน แต่ต่างปีกัน วันนี้จึงเรียกว่า วันพระพุทธนั่นเอง วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกที่เรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โกณฑัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้ดวงตาเห็นธรรมก่อน จึงขออุปสมบทเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา วันนี้จึงเป็นวันที่พระรัตนตรัยครบสามประการ คือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จึงเรียกว่าวันพระสงฆ์นั่นเอง วันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนร่วมกันประกอบพิธีถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระ ร่างกายของพระพุทธเจ้า ที่เมืองกุสินารา หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว เมื่อรู้ความหมายและความสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้ว จะเชิญชวนเด็กๆทุกคนมาพัฒนาการคิด ด้วยการทำกิจกรรมแสนสนุก หก ข้อ กิจกรรมข้อที่หนึ่ง ภาพที่กำหนดให้เกี่ยวข้องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใด ระหว่าง วันมาฆบูชา กับ วันวิสาขบูชา เฉลย วันวิสาขบูชา เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานในวันเดียวกัน แต่ต่างปีกัน มีใครตอบถูกกันบ้าง ไปดูกิจกรรมข้อที่สอง วันมาฆบูชา ตรงกับวันใด ระหว่าง วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม กับ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เฉลย วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม มีใครตอบถูกกันบ้าง ไปดูกิจกรรมข้อที่สาม กิจกรรมข้อที่สาม วันอัฐมีบูชามีความสำคัญอย่างไร ระหว่าง เป็นวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า กับ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ เฉลย เป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า มีใครตอบถูกกันบ้าง ไปดูกิจกรรมข้อที่สี่ กิจกรรมข้อที่สี่ จับคู่วันสำคัญทางพระพุทธศาสนากับความสำคัญให้สัมพันธ์กัน ให้เวลาทำสามนาที เริ่มได้เลยค่ะ หมดเวลา มาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันมาฆบูชา คู่กับวันอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คู่กับวันพระธรรม วันวิสาขบูชา คู่กับวันอะไรคะ ถูกต้องค่ะ วันพระพุทธ และวันอาสาฬหบูชาล่ะคะ คู่กับวันอะไร เก่งมากค่ะ คู่กับวันพระสงฆ์ มีใครตอบถูกทั้งหมดบ้าง ไปดูกิจกรรมข้อที่ห้า กิจกรรมข้อที่ห้า วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีความสำคัญอย่างไร ระหว่าง เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระรัตนตรัย กับ เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนจะได้หยุดพักผ่อนไม่ต้องทำงาน เฉลย เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระรัตนตรัย กิจกรรมข้อที่หก เมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะถูกต้อง ระหว่าง ไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัว กับ ไปทำบุญตักบาตรกับครอบครัว เฉลย ไปทำบุญตักบาตรกับครอบครัว มีใครตอบถูกกันบ้าง เด็กๆ คะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น การศึกษาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จะทำให้เราเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนามากขึ้นนะคะ